เออเดี๋ยวทำท่า
โอ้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 ระวัง
ไหนทำสิ
โอ้โห ท่าไอวา
ยายไอวาเออยายไอวา
ท่าทางมันเยอะเหลือเกิน
อุ้ย เดี๋ยวหนีบนิ้วนะ
เอาอะไร
ไม่มี
อะไรอะเหมือน
ของเล่น
ท่าเยอะมาก
ท่าอะไรคะ
ไม่ปีนลูกไม่ปีนโน
มีคนถามว่า theephee ไปไหน theephee อยู่ข้างนอกครับ
ดูการ์ตูน
ก็คือถ้าไปเอามาก็คือจะออกอารมณ์
ใช่
โอ้เดี๋ยวตัวอ่อนตัวอ่อน
หาพ่อหันมาหาพ่อพ่อหน่อยเออเออ
ไหนอัญญาไม่เห็นเลยอ่ะอัญญาเล่นทีเดียวเอง
ยังมีอยู่ไหมคะ อันเดิมไหม
ให้สังเกต
เปลี่ยนไหม
ดาวเต็มหัวนะจ๊ะ กรีดการ์ดมาก
กรีดจนไอเลย
หิว
นั่งดีๆเราอ่ะนั่งอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เออ ตัวเล็กๆนะคะตัวเล็กๆตัวเล็กๆทำไงคะ
คุณอ๋อปะครับคุณอ๋อส่งมาห้าสิบดวง
อ่ะเล็ก
ร้อยดวงอ๋อคุณอ๋อส่งมาหลายทีแล้ว
ๆ ครับ
กินช็อกโกแลตคอยได้ไหม
ได้ครับ
แกะแกะให้หน่อยได้ไหม
มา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 แกะให้
ขอพ่อกัดคำหนึ่งได้ไหม
ทำไมเราชอบทำเสียงอย่างเงี้ย
เพราะว่าคน
ส่งดาวแข่งกับดาวของอัญญาโอ้ขอบคุณครับ
อ่ะไปแกะเองต่อนะ
เออมันไม่ให้หน่อยได้ไหม
อ่ะแล้วน้องเอาไปทำไมล่ะ
มันมีมันมีแกะให้หน่อย แกะ แกะแล้วแล้วแล้วให้เราไปเรียนเราน้ำน้องไปกิน
ไปเอาออกไปไกลๆเลยเดินออกไป
อุ้ยขอพ่อกินคำหนึ่งได้ไหม
เอ้า
เอานี่ไปทิ้งด้วย
ขอพ่อกินได้ไหม
โอ้โหอีกข้างนึงก็รอดไม่ได้ เอาไป ไปเลยเอาไปทิ้ง
ขอพ่อกัดคำหนึ่งได้ไหม
อันนี้ไปเก็บไปทิ้ง
ได้ไหมลูก
<laughs> เอาเลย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 